สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าพบกับป้าเพนอีกแล้วช่องเพนสตอรี่จ้าวันนี้พาเข้าครัวเหมือนเดิม พาเข้าครัวทำอะไรเนาะผัดวุ้นเส้นจ้า นี่ ผัดวุ้นเส้น รายการผัดนี่เครื่องก็จะมีซีอิ๊วขาวซอสดำแล้วก็ซอสหัวเขียวผงชูรสหน่อยนึงแล้วก็ผักทุกคน เนี่ยผัก กระหล่ำแล้วก็แครอท หมู หัวหอมแล้วก็กระเทียม แค่นี้แหละเครื่องไปดูกันเลยเนาะทุกคนวันนี้จะผัด ใส่กระเทียมลงไปแล้วทุกคนขนมเหล่า ลูกชายเขาอยากช่วยเขาอยากทำเองก็ให้เขาทำให้มันกงด้วยนะหนูต้องดูไอ้นี่บ่อยๆลูก ต้องดูว่ามันกงหรือเปล่าให้กงใกล้ๆ
แม่นี่มัน
พ่อเขาจะทำให้มันหมด
เนี่ยนี่คุกมา
เห็นแล้วพ่อไม่ให้เอาออก นั่น นี่ตัดสิเอามีดมา เชเล่ตัดไม่เท่เลย แม่ลืม ตัดเลย ตัด ใส่หมูได้แล้ว หัวหอมมันสุกแล้ว หนูอย่าเคาะสิเดี๋ยวกระทะแม่พัง แล้วหมูสุกแล้วหนูใส่ไอ้นี่นะแล้วถึงใส่ไอ้นู่นไอ้นู่นใส่เล็บเทใส่เครื่องก่อนแล้วก็ถึงใส่ผักลงไปเลยหนูคอยดูนะเอาแค่นิดหน่อยพอเจนหน่อยพอนะ เนี่ย เห็นไหม มันก็เจนหน่อยพอ เรียกแม่
ใส่ ใส่นี่คนด้านนี้เหรอ ใส่ผักอันนี้
เนี่ยตอนนี้ใส่ได้ให้หมูสุกก่อนแล้วใส่ได้ หรือว่าใส่หมูเด้งก่อนก็ได้ตอนไหนก็ได้
โอเคโอเค
แต่ว่าต้องให้หมูมันสุกก่อน แม่ล้างผักก่อน ผักของน้อง น้องไม่กินแม่บอกเอามิดฟันเนี่ยเปล่าน้องบอกนายน้องว่า
อะไรล่ะ
จะเอาแบบ ที่แม่ทำวีฮับไร โอ้ยไม่ฟันเนี่ยแม่น้องยำน้องอยากกินยำแม่รู้
มาสู้บุกินสู้เหรอ โอเค
ไม่เอาผัดน้องพูดไม่เป็นไง ต้องบอกว่าไม่เอาผัดเอายำอย่างเงี้ยแม่ก็จะรู้
<laughs>
แต่กับฝรั่งพูดไทยไม่เป็นเลย
ทำไมล่ะ
ไม่รู้สิ พูดไทยไม่เป็นเลยนิดหน่อยบอกนิดหน่อยแบบนั้นแม่รู้น้องพูดไม่เป็นหรอก
Ah,สุกแล้วนี่
สุกแล้วใส่นู่นเลยซอสเลยแล้วหนู
ซอสเลย Ich dachte, อันนี้ใส่ก่อน dann Sauce.
อันนี้เล็ดเท่ผักเล็ดเท่ ใส่ไปเลยเดี๋ยวหมูมันจะได้อยู่ในหมูถึงจะอร่อย พอเดี๋ยวเค็ม
อ่ะอันนี้
อันนี้
Fischsoße.
ไม่ใช่ fish sauce
Da steht doch
ไอ
Sojasauce.
เออ
อันนี้ schwarze Sojasauce.
ซี ซีอิ๊วขาวอันนี้ซีอิ๊วดำ เออต้องพูดให้ถูกอันนู้นซีอิ๊วสีเขียว เต็กเก้นสีเขียวเขาก็เลย
สีเขียว
สีเขียวเขาก็เลยเรียกซีอิ๊วสีเขียว พอแล้วเค็ม
ใส่ไปเลย
คนก่อนคนก่อนสองอันคน
Nein, eine Pro.
สองอันดีกว่า ไม่ต้องทำหยดหยดนะเดี๋ยวกระเด็น
Ja, natürlich, Mama.
ใส่แม่
<laughs>
<laughs> ให้มันแห้งก่อน ใส่กลาสนูเด้ นไปเลย
Jetzt noch nie. คนนะคนคน
คน คนนะคนคนลูกบอก เขาอยากจะทำเองอ่ะพี่น้องจ๋าก็เลยต้องปล่อยเขา เขาอยากเก่งทั้งไทยทั้งดอย
Was?
ชาร์ปอะไร
Sorry.
ยังไม่ได้ทานใส่ชาร์ปเลย
<laughs>
พ่อ จะทิ้งอะตีพ่อก็เลยบอกชาร์ป เอาปิดฝาไว้ก่อน ให้มันนิ่ม ไม่ต้องไม่ บอกไม่ต้องเคาะกระทะพังหมด
ไม่พังหรอกอันนี้
ให้มัน Wasser มัน spritz นิดหน่อยให้ Nudeln มันนิ่มแล้วเราค่อยใส่แครอทเทใส่อะไรแล้วก็ชิม
Von Schloss ใส่เหรอ
ใส่สิเดี๋ยวก่อน
โอเค
ใส่นิดหน่อยนะ ไม่ต้องใส่เยอะ เพราะว่าแครอทเทศมันหวานแล้ว
Sowieso alle Soße waren.
เออแม่
อันนี้วางด้วยอันนี้วางด้วยอันนี้วางด้วย
ถึงก็นั่นแหละแม่ถึง ไม่ให้ใส่เยอะไงมันหวานไปหมดเอาแค่ เล็กค่ะก็พอ แม่ถึงชอบกิน โกเก้ ใส่นิดหน่อยอะน้ำ Nudeln มันแห้ง
Stopp, stopp.
เออแม่ใส่แม่แช่แป๊บเดียวไง ประมาณมันต้องแช่20 minute อ่ะเนี่ยผงชูรสใส่ไปเลยอ่ะ แม่เก็บไหมไอ้นี่เนี่ยเสร็จแล้วเกะกะ เสร็จแล้วเราก็เก็บน้ำไอ้นี่เอาไว้นั่นเดี๋ยวแม่จะใส่ยำอีก ให้น้อง ยังไม่ยำนะน้องยังไม่ตื่น
โอ้ยน้องวัน Abend Mama แก
น้องบอกเอฟอัวน้องฟ้าเล่น เป็นไร หรือว่ามาถึงนี่เอฟอัวก็ไม่รู้
Nie bestimmt 11 Uhr. น้อง sagen น้องfahren Nachmittag zu mir. Gestern.
มันขาด
Da อะไรนะ Gabel.
ไก่แครอทเลย
Gabel มาทำพังแก
ทำพังเลย
ไม่เอาหรอก Gabel. อันนี้แข็งอันนี้ใหญ่ ทำเล็กนิดหน่อย
มือบังคามาลาเราอย่าให้มือบังดิ
หังไม่ตีเลยแม่แก ไม่กุดเลย
ปิดฝาไว้ก่อนเดี๋ยวมันไปเอง ปิดฝาให้ผักนิ่มเดี๋ยวมันเละอย่าเพิ่งคนมาก
คนก่อน
สต็อปก่อน
มาสุกแล้ว
ใกล้เสร็จแล้วพี่น้องจ๋า
โอ้ยยังไม่สุกเลยแม่
ยังไม่สุกอ่ะงั้นก็ปิดไว้ก่อน
แข็งหมดแล้ว
ปิดฝาไว้ก่อนลูก ลูกไปดูดบุหรี่ แห้งแล้ว ไม่เลยดูลูก ปล่อยไว้ไม่ได้เลย จะใส่ไข่ด้วยทุกคน ใส่ไข่สักสองลูก ใส่ไข่ ลูกไปดูดบุหรี่แม่ก็มัวแต่เล่น โทรศัพท์ ก้นไหม้ ใส่ไปเลยงั้นก็เขาต้องการน้ำอีกนะ ไปใส่ไข่ดีกว่า นี่จ้าใส่ไข่จ้ะ เห็นมันกระด้างกระด้างกันเลยเอาไข่ใส่หน่อย ใส่ตอนนี้เลย เห็นหนูเล่นมันกระด้างกระด้างทุกคน ก็เลยเติมไข่เติมน้ำมากมันก็จะไม่อร่อย เดี๋ยวเส้นมันจะขาดหมด เนาะปิดฝาให้ไข่สุกก่อน นี่จ้ะทุกคนมาชมกัน มันต้อง เอาช้อนช่วย มันติดกันไง ต้องเอาแยก ต้องเอาช้อนส้อมช่วย ก็จะไม่ได้ขูดกระทะนะทุกคน จิ้มแต่ข้างบน เสร็จแล้ว ชิมหน่อย ร้อน รสชาติเป็นไงเนาะ ใส่ไข่เข้าไปแล้ว ชิมก่อน ชิมก่อนทุกคนเนี่ย ชิม อ่อนเค็ม อ่อนเค็มหน่อย ใส่ผงรสดีไปอีกหน่อย อ่อนเค็ม ใส่รสดีมันก็เค็มแล้ว ใส่เกลือหน่อยนึง ใส่เกลือทุกคน แล้วใส่น้ำตา เอ้ย ใส่น้ำปลาแล้ว เดี๋ยวเส้นมันจะขาดหมด นี่จ้ะ เดี๋ยวชิมใหม่อีกรอบ กำลังดีป่ะ เสร็จแล้ว แม่กำลังชิม นี่จ้ะ ชิมอีกรอบ ดีแล้ว ใส่รสดีเข้าไปเค็มแล้ว ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้า คลิปนี้ลาไปกับผัดวุ้นเส้นจ้า ใส่หัวกะหล่ำกับแครอทจ้า หมูสับจ้า ขอบคุณจ้า บ๊ายบาย Thank you my friend see you สวัสดีจ้า